วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะแล้วก็มีมติหนึ่งที่ออกมาจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็คือเรื่องของมาตรการการปราบปรามเว็บพนันออนไลน์เพราะว่าท่านย้ำเลยนะคะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆหน่วยจะต้องดำเนินการเรื่องนี้เสร็จสิ้นการประชุมครม.ท่านนายกท่านก็ออกมาแถลงข่าวค่ะ ท่านสั่งการสามเรื่องด้วยกันนะคะหนึ่งคือให้รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเร่งกำหนดแนวทางและมอบอำนาจในการจับกุมคดีการพนันออนไลน์เพื่อให้ทุกกองบัญชาการช่วยกันกวาดล้างเว็บพนันออนไลน์ ไม่ใช่เฉพาะว่าหน้าที่ในการกวาดล้างเว็บพนันจะเป็นหน้าที่ของกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพียงหน่วยงานเดียวเท่านั้น
นายกสั่งการให้กระทรวงดีอีเนี่ย ประสานงานกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อตรวจสอบและสามารถดำเนินปิดเว็บไซต์พนันทางโซเชียลมีเดียทุกรูปแบบได้ทันทีที่มีการรับแจ้ง
และยังสั่งไปยังกระทรวงการคลังด้วยนะคะว่าไปจับมือกันนะคะกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงและธนาคารแห่งประเทศไทยรวมไปถึงสมาคมธนาคารไทยกำหนดดูว่ามันมีมาตรการอะไรบ้างที่เราจะสามารถตรวจสอบ การเปิดบัญชีของคนต่างด้าวเพราะตอนนี้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นค่ะท่านนายกท่านบอกว่าการเปิดบัญชีลักษณะนี้อยากจะให้รัดกุมมากขึ้น เราจะได้ดำเนินการอายัดบัญชีธนาคารได้หากพบว่ามันเกิดความผิดปกติ
อืม
อืม